นะครับ มาดูข้อสามกันต่อนะลูกนะ ในข้อที่สามนะครับ บอกว่าพาราโบลานะมาแล้วนะครับ พาราโบลานะรูปหนึ่งมีสมการเป็นอย่างนี้สังเกตอีกครั้งครับ ถ้าให้สมการฟอร์มแบบนี้มานะครับ แบบนี้เรียกว่าเป็นสมการรูปทั่วไปนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือต้องจัดรูปเสมอนะ มันเป็นกฎกฎของมันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าหากมันอยู่ในรูปทั่วไปนี่เราจะบอกไม่ได้นะครับว่าเอ๊ะสมการนี้เป็นพาราโบลาคว่ำหงายตะแคงหรือว่านอนหรือมีระยะ C อะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ จะให้ชัวร์ก็คือคุณต้องเอาก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับ ไปจัดรูปนะเอาไปจัดรูปนะครับพอจัดรูปแล้วหนูจะสามารถตอบได้หมดนะครับ ว่าองค์ประกอบของพาราโบลานี้มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็บอกต่อครับว่างานแรกคุณต้องจัดรูปก้อนนี้นะเขาบอกต่อครับว่าถ้า L เป็นเส้นตรงที่ผ่านโฟกัสอ่ารู้แล้วนะครับ ว่าอ๋อแสดงว่านะเดี๋ยวพอเราจัดรูปพาราโบลาเสร็จแล้ว คุณต้องหาจุดอะไรครับ ต้องหาจุดโฟกัสนั่นเองครับเขาบอกว่าผ่านโฟกัสของพาราโบลารูปนี้เดี๋ยวต้องหาจุดโฟกัสนะ ซึ่งก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็บอกอีกข้อมูลหนึ่งคือว่าตั้งฉากนะเส้นตรง L เนี่ยตั้งฉากกับเส้นตรงนี้เสร็จแล้วคำถามมาอยู่ตรงนี้ครับว่าถามว่าระยะตัดแกน y ของเส้นตรง L เป็นเท่าไหร่ การที่โจทย์ถามระยะตัดแกน y แบบนี้นะครับของเส้นตรง L เนี่ยจริงๆแล้วก็คือโจทย์ให้หาสมการเส้นตรง L นั่นเองครับ อันนี้คือคำถามนะ โจทย์ถามหาระยะตัดแกน y ของเส้นตรง L มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จริงๆประโยคนี้ก็คือถามหาสมการของเส้นตรง L นั่นเองครับ ซึ่งสมการของเส้นตรง L นั้นต้องรู้อะไรบ้าง เราเรียนมาแล้วครับ จะรู้สมการเส้นตรงได้นะจะรู้สมการเส้นตรงได้มีอยู่สองอย่างลูกอย่างแรกนะก็คือเรื่องของจุดผ่านก่อนนะอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความอะไรครับ เรื่องของความชันนะถ้ารู้สองอันนี้ครับ เราจะสามารถสร้างสมการเส้นตรงได้ถูกไหมอ่ะถามว่าจุดผ่านโจทย์บอกมาไหมโอ้โจทย์บอกมาครับนะเพียงแต่บอกมาแบบแบบแบบฝากไว้กับเรื่องอื่นนะครับ เพราะจุดผ่านโจทย์บอกว่าเส้นตรงนี้ผ่านจุดโฟกัสของพาราโบลานั่นเอง เพราะงั้นจริงๆแล้วในเรื่องจุดผ่านนี้ก็คืองานของเราต้องไปหาจุดอะไรนั่นเองครับ มันก็คือจุดโฟกัสของพาราโบลานั่นเอง อีกอันหนึ่งครับเรื่องของความชันลูกนะเส้นตรง L นี่เขาไม่ได้พูดความชันมาตรงๆลูกเส้นตรง L เขาบอกว่าไปตั้งฉากนี่ครับไปตั้งฉากกับเส้นตรงนี้ ถามว่าไปตั้งฉากนี่เรามีทฤษฎีอะไรรองรับลูกถ้าจะไปตั้งฉากแสดงว่าความชันสองเส้นนี้คูณกันต้องเป็นลบหนึ่งจำได้ไหมครับจากเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์นะดังนั้นผมจะหาสมการเส้นหาความชันของสมการนี้ไว้ก่อนเลย ผมเรียกเส้นนี้ว่าเป็นเส้น แอล สอง ก็แล้วกันนะเพื่อความสะดวกนะครับเวลาหาความชันของสมการแบบนี้ครับง่ายๆคุณเอาสัมประสิทธิ์หน้า x หารสัมประสิทธิ์หน้า y แล้วติดลบข้างหน้าลูก สัมประสิทธิ์หน้า x คือสามสัมประสิทธิ์หน้า y คือลบสองนะครับแล้วอย่าลืมติดลบข้างหน้าลบเจอลบจะกลายเป็นบวกนะ ดังนั้นครับ ความชันของเส้นตรงเส้นที่สองของเส้นตรง แอล สอง นี้เป็นสามส่วนละสามส่วนสองส่งผลให้ดูนะ นี่เส้นตรง แอล สอง นี่เป็นสามส่วนสองนะ ส่งผลให้ความชันของเส้นตรงที่ผมต้องการต้องคูณสามส่วนสองแล้วเป็นลบหนึ่งลูกอะไรว่าคูณสามส่วนสองแล้วได้ลบหนึ่ง ง่ายๆครับคุณก็ย้ายสองขึ้นไปคูณย้ายสามลงไปทำไมไปหารนะครับเป็นลบสองส่วนลบสาม นะ อ้าวละ เพราะฉะนั้นครับความชันเราก็ได้แล้วนะ ความชันเราก็ได้แล้วความชันตรงนี้เป็น ลบสองส่วนสามนะครับ เพราะงั้นจริงแล้วสมการเส้นตรงนี้เกือบเสร็จแล้วขาดแค่อย่างเดียวคือหาจุดยอดของพาราโบลานั่นเองนะลูกนะอ่ะขอยืมสมการนี้มานะขอยืมสมการนี้มา สมการนี้บอกว่า y กำลังสองลบ สี่ วาย สังเกตผมจะเว้นที่ไว้หน่อยนึงถูกไหมแต่อันนี้ไม่มี x กำลังสองก็ไม่ต้องกลัวนะลูกนะโยน x กำลังหนึ่งไปไว้ข้างๆเลย นะ สิบหก x บวกสิบสองนะครับนะอ่ะ เหมือนเดิมลูกหน้าที่ของเราก็คือต้องเติมพจน์ที่สามครับคำว่าเติมพจน์ที่สามคือเติมอะไรลงไปก็ได้แล้วทำให้ทั้งก้อนนี้อยู่ในรูปกำลังสองสมนะครับกำลังสองสมบูรณ์ผมบอกคุณแล้วครับเวลาเติมให้ใส่เครื่องหมายบวกเสมอเอาสัมประสิทธิ์พจน์กลางหารสองลูกสี่หารสองได้สองให้ใส่สองกำลังสอง อันนี้ก็เหมือนกันครับบวกอะไรเข้าไปทางซ้ายต้องบวกเข้าไปทางขวาด้วยนะ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายครับก็จะมี y ลบสองทั้งหมดกำลังสองส่วนฝั่งขวาก็มีอันนี้รวมกันก็ได้สองกำลังสองที่เป็นสี่นะลูกนะสี่บวกสิบสองเป็นสิบหกดึงสิบหกออกมาเลยก็ได้ครับ เป็น x บวกหนึ่งเลย อ่ะเรียบร้อยเนาะ แค่นี้เราก็ได้แล้วละได้สมการเส้นตรงยังนะได้สมการเส้นตรงแล้ว เอาอย่างอย่างขอโทษครับอันนี้ได้สมการพาราโบลาเฉยนะ ถามว่าสมการพาราโบลาแบบนี้ครับ มีองค์ประกอบเป็นอะไรมั่งอ่ะเขียนเลยลูกเป็นพาราโบลา แบบตั้งหรือแบบนอนลูก อันนี้ดูที่กำลังหนึ่งนะ เป็นพาราโบลาแบบนอน นะแบบนอนนะครับ โอ้ค่า c ยังไม่ได้เขียนนะครับขออภัยนะจริงๆแล้วพาราโบลาที่จะเขียนให้สมบูรณ์ต้องเป็น สี่ ซี นะครับ จริงๆต้องเขียนแบบนี้นะครับ ก็คือ y ลบสองทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับ นะ สิบหกตัวนี้ก็แยกออกเป็นสี่คูณกับสี่นั่นเองครับ เรียบร้อยนะ พอเราได้สมการของพาราโบลาสมบูรณ์แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าค่า c ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูก ค่า c เป็นเป็นสี่นั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นสมการนี้เราจะพอวาดคร่าวๆได้แล้วนะ เราก็บอกเลยว่านี่เป็นพาราโบลา นะ แบบนอน เป็นบวกด้วยนะครับแสดงว่าเปิดไปทางขวา นะจุดยอด จุดยอดอยู่ที่ เอช เค ครับ H เป็นลบหนึ่ง K เป็นบวกสองนะ จุดยอดแล้วก็ค่า C เป็นสี่ด้วยนะครับค่า C เป็นสี่ด้วย เพราะงั้นพาราโบลานอนตัวนี้นะลูกนะ พาราโบลานอนตัวนี้ เราก็สามารถวาด ค่าคร่าวๆได้แล้วนะครับนะวาดรูปคร่าวๆได้แล้ว เขาบอกว่าจุดยอดครับอยู่ที่หนึ่งลบหนึ่ง สองนะลบหนึ่งแล้วก็บวกสองนะครับอ่าประมาณนี้ เสร็จแล้วมีค่า c เป็นสี่ลูกนะแต่สังเกตก่อนพาราโบลานี้เป็นพาราโบลาแบบตะแคงเปิดซ้ายหรือเปิดขวาครับ ดูดีๆนะ พาราโบลานี้เป็นพาราโบลาแบบ ตะแคงเปิดขวานะลูกนะเพราะว่ามันเป็นบวกนั่นเองนะครับ เพราะงั้นพาราโบลาของเรานะจะต้องเปิดไปทางขวาถูกไหมต้องเปิดไปทางขวา ดังนั้นสมการจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ลูก อืมเป็นแบบโค้งเปิดขวาแบบนี้นะครับอ่ะเป็นพาราโบลาแบบนี้ โดยที่ถ้าอยากได้จุดโฟกัสครับโฟกัสต้องอยู่ในพาราโบลานะครับมีค่า c เป็นสี่ก็ต้องวัดไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเพราะโฟกัสจะเกี่ยวกับค่า c นะลูกนะซึ่งวัดมาสี่หน่วยเนี่ยมันก็ได้แค่สามนะครับ x เป็นสาม เพราะงั้นจุดนี้หรือจุดโฟกัสนี้มีพิกัดเป็นสาม สองนั่นเอง พอสุดท้ายเราได้โฟกัสแล้วนะครับโฟกัสของพาราโบลาแล้วเราก็เอาไปใช้แทนในโลกแทนจุดผ่านเห็นไหมเนี่ยเราไปใช้แทนจุดผ่านตัวนี้สมการวงสมการเส้นตรงผมก็สำเร็จแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตเขียนตรงนี้เลยละกัน มันจะสมการ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m วงเล็บ x ลบ x หนึ่งอ่ะแทนค่า นะ y ลบ y หนึ่งก็คือนี้ครับเลขสอง เท่ากับ m หรือความชันนะครับเป็นลบเศษสองส่วนสามเราเราหากันไปแล้วนะ ลบเศษสองส่วนสามกับ x ลบ x หนึ่งนะก็คือเลขสามนั่นเอง โจทย์ถามหาระยะตัดแกน y จริงๆอันนี้จัดลูกต่อก็ได้นะแต่เนื่องจากเราไม่ได้ใช้ผมก็จะไม่เสียเวลานะครับ โจทย์ถามหาระยะตัดแกน y ทำยังไงเอ่ยระยะตัดแกน y กราฟจะตัดแกน y จำไว้เลยครับ กราฟจะตัดแกน y เมื่อ x เป็นอะไรครับ เมื่อ x เป็นศูนย์ นะ จะตัดแกน y ไม่เป็นศูนย์เพราะงั้นสมการนี้ก็ง่ายๆผมแค่ค่า x ตัวนี้ทิ้งไปให้เป็นศูนย์ไป นะครับเป็นศูนย์ไปแค่นี้เองที่เหลือก็คำนวณหาค่า y นะครับอันนี้เหลือลบสามหารด้วยสามครับก็เหลือลบหนึ่งคูณกับลบสองก็เป็น บวกสอง ขณะที่ฝั่งซ้ายครับก็เหลือแค่ y ลบสองเพราะงั้น y เดียวเท่ากับสี่ ซึ่ง y เดียวเท่ากับสี่ตัวนี้แหละครับคือระยะตัดแกน y ครับเป็นคำตอบนะ